นะครับ อีกมื้อที่สองของวันนะครับ ไม่สวยเลยนะครับ เพิ่งออกกำลังกายเสร็จนะครับ ก็ทานมื้อที่สองอย่าง ชืดๆนะครับ มื้อที่สองการกักตัววันที่สามผมนะครับ นะครับ นั่งกินบนเตียงเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีที่จะกินข้าว เพิ่งออกกำลังกายเสร็จนะฮะ เซตแรก อืม ข้าวนี้เหนียวเหนียว ชี่ อืม เฮ้ยอร่อย ไก่อร่อย สะโพกไก่ คล้ายๆพะโล้ อืม เอ้า ดี อันนี้กินได้ ยังเหลืออีกมื้อนึงนะครับ เดี๋ยวต้องลุ้นเอา อืม แต่อันนี้โอเคเลยอะ คือถ้าไม่ได้จริงๆเนี่ย ผมมีแล้ว มีอุปกรณ์แล้ว ผมมี อ่า มาม่าแล้ว นะ มีพวกขนม นะครับ อนุญาตมาส่งของแล้ว อืม เอ่อ อืม คือมันไม่ได้อร่อยมากนะ แต่มันถูกปากกว่ามื้ออื่นๆเลยฮะ แต่ว่ากักตัวเขาก็ดูแลดีนะครับ ระบบระบบอะไรเขา เขามืออาชีพเลยอะ ผมยังไม่เจอคนเลยอะ นอกจาก รอบแรกที่เขาพาผมมาส่งที่ห้อง หลังจากนั้นผมไม่ ไม่เจอใครอีกเลย ส่งของเสร็จน็อกประตูแล้วก็ไปเลย นะฮะ เปิดไม่ทัน ไม่เคยทันเจอคนเลย ไม่รู้ว่าใส่ชุดอะไรมาส่ง ชุดกันฝนหรือชุดอวกาศเลยหรือเปล่า ครับ ห้าโมงเย็นเดี๋ยวพรุ่งนี้แอบจะแอบดักมองดวงตาแมวดูนะฮะ อืมไก่นี้อร่อยได้ได้ ข้าวเยอะนะฮะอาหารยังไงก็อิ่ม ถามว่าอยู่กักตัวในห้องมันอยู่สบายไหม มันก็อยู่ได้ครับอยู่สบายแต่แค่มันอึดอัดไม่ได้ออกไปไหน นะครับ เหงา ไม่ได้เจอคนนะครับ ยี่สิบเอ็ดวันนะ แต่ยังดีมี Wi-Fi วันนี้ Wi-Fi ล่มไปห้าทีผมนี่แบบอื้อหือเนี่ยนะ นั่นมันมี Wi-Fi นี่เสร็จ มีทีวีแต่ผมก็ไม่ได้ดูนะครับรายการของที่นี่ อยู่ที่ไทยผมก็ไม่ได้ดูทีวีอยู่แล้ว ดูแต่ iPad ถ้าใครจะมากักตัวก็เตรียมโหลดหนังโหลดอะไรไว้นะ เน็ตฟง Netflix ว่าไป คุณดูซีรีส์กันยาวๆ ยี่สิบเอ็ดวันนะฮะ ถ้าใครแบบเบื่อๆโลกวุ่นวายไม่ไม่มีเวลาเป็นของตัวเองเนี่ยแนะนำครับมากักตัว คุณได้อยู่กับตัวเองนะฮะ ยี่สิบเอ็ดวัน คนเดียวเดี่ยวๆเลยเนี่ย ไม่มีใครมาจู้จี้วุ่นวายคุณแน่นอน นะฮะ ไก่อร่อยแต่เสียดายว่าปริมาณกับข้าวมันข้าวมันเยอะกว่าไก่เยอะเลย ไก่จะหมดแล้วข้าวยังไปไม่ถึงครึ่งเลยผม เนี่ยไก่เหลือชิ้นเท่านี้แล้วอ่ะ เดี๋ยวกินแล้วก็จะงีบซะหน่อยนะครับแล้วก็ เดี๋ยวมาออกกำลังกายกินอีกมื้อหนึ่ง ไม่มีอะไรทำนะฮะฆ่าเวลา มื้อนี้ก็ไม่น่าจะทานข้าวหมดนะครับ กลับหมดก่อน กินแล้วก็จะนอน ชุดให้อยู่ กินดึกนะ มื้อนี้ผมกิน อุ้ย สามทุ่มแล้วอะ กินตอนสามทุ่มแล้วครับ อีกมื้อสงสัยก็จะกินตอนตีหนึ่ง ไม่แน่ใจว่าห้องทั้งหมดอะมีทั้งหมดกี่ห้องนะครับ คนที่ต้องมากักตัวเนี่ย แต่มียี่สิบกว่าชั้นนะครับ คือทั้งโรงแรมตอนเนี้ยมันเป็นแบบเป็นโรงแรมที่ใช้กักตัวโดยเฉพาะอะ ไม่มีแขกทั่วไปนะครับ เขาแยกส่วนกันเลยนะ โรงแรมเขาก็ต้องเข้าร่วมกับรัฐบาลนะครับ เพราะว่ารายได้เขาลดลงนะ นักท่องเที่ยวเที่ยวไม่ได้นะครับ ก็พยุงกันโดยการเนี่ยกักตัวนะฮะ แย่เลยนะโควิด ทำชีวิตผมหายไปปีนึงไม่ได้ไปไหนเลย เอาครับ ไก่หมดแล้ว ข้าวเหลือนิดนึงนะฮะ ไม่ไหวแล้วครับ ไม่มีกลับแล้ว นะฮะ เหงาจุง แต่ผมพออยู่คนเดียวได้ครับ ผมออกไปนู่นออกไปนี่คนเดียวได้ บางทีชอบทำอะไรคนเดียวนะ ดูหนังอะไรอย่างเงี้ย ขี่ออกไปกินข้าวกินข้าวคนเดียวได้นะครับ แต่แบบ ก็อยากเจอคนบ้างอะ ถ้ายี่สิบเอ็ดวันนี้ไม่ไหวอะ โห ถ้าใครเป็นแบบติดเพื่อนติดอะไรแบบอยู่คนเดียวเหงาเหงาขี้เหงานี่ลำบากนะครับ เตือนอะไรอีกแล้วเนี่ย ตกใจนึกว่าต้องสแกนข้อมืออีกนะครับ ได้โค้กแหละ เอาจริงถ้าใครมาเดินทางหรือมาทำงานเลยแล้วไม่มีญาติไม่มีอะไร ส่งเสบียงให้อย่างผมนะ ก็ชีวิตลำบากหนักเลยนะครับ นอกจากเป็นคน local ที่นี่หรือว่าอะไรเงี้ย คุณสั่งอาหารสั่ง Food Panda สั่งอะไรมาได้นะครับ แต่คุณจะสั่งกินทุกมื้อ ผมไม่แน่ใจว่าเขามีบริการซื้อของแบบพวก convenience store อะไรเหมือนบ้านเราหรือเปล่านะฮะ ที่ มีเดี๋ยวนี้มี Grab Mart ใช่ไหมครับ มี Food Panda ก็สั่งของ Tesco ได้นะครับ ว่าเราอยากได้อะไรเนี่ย ผมไม่แน่ใจที่นี่มีไหม น่าจะมีเหมือนกันนะฮะ แต่ว่าเรื่องอาหารนะคุณสั่ง Delivery มาได้ครับ มีหลายเจ้าเหมือนกันนะครับ ถ้าไม่ถูกปากเนาะ แต่ผมเนี่ยโอเคแล้ว พออยู่ได้ นะครับ มีโค้ก ได้แล้วมีมาม่าไทยนะครับ มีพวกซุป มีพวกอะไรเนี่ย โอเคครับ ก็อิ่มแล้วครับ มื้อที่สองของวันที่สามนะครับ เป็นมื้อที่เท่าไหร่แล้ววะ มื้อที่หกของการกักตัวนะครับ กินกักตัวครับ เจอกันใหม่มื้อหน้านะครับ ถ้าชอบก็ไลค์แชร์ Subscribe ด้วยครับ เจอกันมื้อหน้าครับ บาย